ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะได้มีเรื่องราวของวีรกรรมนักรบผู้กล้าเนี่ยมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยในวันนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องราวของพันเอกชุบผลประเสริฐนะคะ นักรบเหรียญกล้าหาญนะคะ เหรียญบรอนซ์สตาร์ของสหรัฐอเมริกา เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณพิรยาครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้เป็นเรื่องราวของนักรบเหรียญกล้าหาญบรอนซ์สตาร์ที่บอกว่าเป็นเหรียญของสหรัฐอเมริกาเลยเนี่ยนะคะอาจารย์เรื่องราวเป็นยังไงคะ
ครับนักรบท่านนี้นะครับท่านอยู่จังหวัดปราจีนบุรีอยู่สังกัดกรมทหารราบที่2 ผมได้ไปสัมภาษณ์ท่านนะฮะ
ค่ะ
ท่านพันเอกชุบผลประเสริฐเป็นนักรบจากสงครามเวียดนาม
ค่ะ
แล้วก็ได้รับเหรียญกล้าหาญ Bronze Star with V นะครับก็คือเหรียญ Bronze Star แล้วก็มีตัวอักษร V ประดับอยู่บนแถบเหรียญนะครับ
ค่ะ
V ตัวนี้ก็มาจากคำว่า Valor นะครับ V A L O R ซึ่งแปลว่ากล้าหาญหรือคำว่าฮีโร่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเหรียญกล้าหาญอันนี้เป็นเหรียญกล้าหาญ ที่อยู่ระดับสูงอันดับที่4ของเหรียญกล้าหาญของกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้เนี่ยเฉพาะผู้ที่มีความกล้าหาญจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นระดับปกติกล้าหาญระดับปกติเขาจะเป็น Bronze Star ธรรมดา แล้วก็ Bronze Star ก็จะมีประดับดาวประดับตัววีประดับอะไรต่างๆซึ่ง
ค่ะ
ท่านพันเอกชุบผลประเสริฐเนี่ยท่านได้รับเหรียญระดับ Bronze Star ประดับตัวอักษรวีนะครับ ผมได้ไปคุยกับท่านท่านก็เล่าให้ฟังว่า ในช่วงที่ท่านจบจากโรงเรียนนายสิบมานะครับ
ค่ะ
ท่านก็ไปอยู่หน่วยใช้ร่ม ก็คือสมัยก่อนเขาเรียกว่าหน่วยพลร่มนะครับ ซึ่งก็หลายปีมาแล้วตั้งแต่ปี 2508 2509 จนกระทั่งท่านย้ายไปประจำการอยู่ที่ค่ายสฤษดิ์เสนาซึ่งเป็นค่ายฝึกรบพิเศษที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
ก็ทำงานอยู่ที่นู่นก็มีความรู้สึกว่า นะเราก็เรียนความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรบมาเคยปฏิบัติการกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาบ้างแต่ก็ไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
ก็พอดีก็เกิดสงครามในเวียดนาม สหรัฐอเมริกาก็ร้องขอการสนับสนุนให้ไทยเราเนี่ยส่งกำลังทหารเข้าไปในเวียดนามนะครับ
ค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ณเวลานั้นน่ะในช่วงปี 2508 2509 2510 เนี่ย
อืม
ช่วงนั้นโลกเป็นโลกยุคสงครามเย็นคือโลกแบ่งออกเป็น2ขั้วนะครับ
อืม
คือฝ่ายคอมมิวนิสต์กับฝ่ายเสรีนิยมนะครับฝ่ายคอมมิวนิสต์นี่ก็จะมีสหภาพโซเวียตซึ่งก็คือรัสเซียนี่แหละนะครับแล้วก็จีนคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นพี่ใหญ่
ค่ะ อืม
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมีสหรัฐอเมริกาเป็นพี่ใหญ่นะครับก็เข้าใจก่อนว่าโลกณวันนั้นกับโลกวันนี้ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมีบางท่านบอกแล้วเราไปยุ่งอะไรไปแทรกแซงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่นะครับก็คือมันเป็นการต่อสู้กับลัทธิคอมมิวนิสต์
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องของทฤษฎีโดมิโนก็คือถ้าเวียดนามใต้สมัยก่อนเวียดนามแบ่งออกเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้
อืม
เวียดนามเหนือเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์นะครับมีสหภาพโซเวียตกับจีนสนับสนุน
ค่ะ
เวียดนามใต้นี่ก็เป็นโลกเสรีมีสหรัฐอเมริกาสนับสนุนนะครับ
อืม
ฝ่ายโลกเสรีเนี่ยนะครับประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยเขาเชื่อว่า ถ้าเวียดนามใต้ล่มสลายลงนะครับ
อืม
ก็คือแพ้ตกเป็นของคอมมิวนิสต์เนี่ยมันจะเกิดโดมิโนโดมิโนก็คือจะล้มเป็นทอดๆๆนะครับเวียดนามใต้ล้มเมื่อไหร่กัมพูชาก็จะล้มลาวก็จะล้มไทยก็จะล้มนะครับมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียก็จะล้มไปทั้งภูมิภาคเลยฉะนั้นจะต้องยันนะครับยันเอาไว้เริ่มตั้งแต่เวียดนามใต้นะครับก็คือก็เลย
อืม อืม ค่ะ
สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ส่งกำลังทหารเข้ามาในเวียดนามใต้
อืม
เพื่อที่จะทำการปกป้องนะครับ เวียดนามใต้ไม่ให้ตกเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็ร้องขอชาติต่างๆให้ส่งกำลังทหารเข้าไปช่วยมันก็จะมีออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีเกาหลีใต้มีฟิลิปปินส์มีไทยนะครับไทยเราเนี่ยช่วงแรกเนี่ยส่งไปก่อนในลักษณะกรมนะครับเป็นกรมทหารราบเราเรียกว่ากรมทหารอาสาสมัคร1กรมเนี่ยก็จะมี3กองพันนะครับ
ค่ะ อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยกรมแรกที่ไปเนี่ยเราเรียกกันว่า หน่วยจงอางศึกนะครับ
อืม
ตอนพออยู่ไปได้ประมาณปีหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์สถานการณ์ในเวียดนามเนี่ยก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาก็ร้องขอว่าขอให้เพิ่มกำลังรบได้ไหม
อืม
1กรมหรือว่า3กองพันเนี่ยไม่เพียงพอก็เลยขอเพิ่มเป็น1กองพลนะครับ
อืม
1กองพลก็คือมี3กรม นะครับก็คือ9กองพันนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
ก็เลยขอให้ตั้งนะครับกองพันเนี่ยนะครับ กองพล เราเรียกกันว่ากองพลทหารอาสาสมัครหรือว่ากองพลเสือดำนะครับ
อืม
เดิมเป็นกรมใช่ไหมฮะเป็นจงอางศึก
ค่ะ
พอมาเปลี่ยนเป็นกองพลก็จะเป็นเสือดำนะครับกองพลเสือดำ
อืม
ก็มีทั้งหมด3ผลัดนะครับก็ผลัด1ผลัด2ผลัด3ผลัด1ก็จะแบ่งออกเป็นผลัด1ส่วนที่1ผลัด1ส่วนที่2ผลัด2ก็มีผลัด2ส่วนที่1ผลัด2ส่วนที่2อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ท่านพันเอกชุบผลประเสริฐณเวลานั้นท่านเป็นจ่าสิบเอกนะครับอยู่ที่ค่ายสฤษดิ์เสนาซึ่งเป็นค่ายฝึกรบพิเศษ
อืม ค่ะ
ก็สมัครไปนะครับด้วยความที่มีประสบการณ์เนาะก็ฝึกเป็นครูฝึกด้วยนะครับอยู่ค่ายฝึกรบพิเศษเป็นหน่วยรบพิเศษด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ผ่านการ รบมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกที่เรียกว่าฮอยนะครับท่านเรียกให้ท่านเล่าให้ฟังว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยไว้ใจท่านมากเวลาโรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์นะครับหรือว่าลงไปช่วยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บครับแล้วก็ต้องลำเลียงกลับสายแพทย์ โดยทางเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะครับ
อืม
ท่านก็จะเป็นเหมือนกับเป็นผู้ที่มีบทบาทในการฮอยนะครับฮอยเครื่องเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเขาก็มั่นใจในตัวท่านมากนะครับเขาเลยให้ท่านเนี่ยไปเป็นผู้บังคับหมวดนะครับ
อืม
เป็นจ่าสิบเอกนะครับแต่ว่าไปเป็นผู้บังคับหมวด
ค่ะ อ๋อ
อยู่ในกรมที่1นะครับเพราะว่ากองพลเสือดำมันมี3กรมนะฮะท่านก็อยู่กรมที่1ท่านไปผลัดที่2นะครับก็คือพอจงอางศึกเปลี่ยนปั๊บเขาก็จะมีกองพลเสือดำผลัดที่1ไปแทนถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอกองพลที่1กองพลเสือดำผลัดที่1หมดวาระก็เป็นกองพลเสือดำผลัดที่2ท่านเนี่ยอยู่ผลัดที่2ส่วนที่ 1นะครับก็เข้าไปในพื้นที่ก็ลงไปในพื้นที่ก็อย่างว่านะครับท่านมาจากหน่วยรบเนาะแล้วก็เป็นผู้บังคับหมวดด้วยก็เลยได้รับมอบภารกิจให้ลาดตระเวนฐานของทหารไทยเนี่ยในเวียดนามใต้เนี่ยนะครับเราอยู่ในค่ายที่ชื่อว่าค่ายแบแคบ
อืม
ในพื้นที่จังหวัดลองทันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับโฮจิมินห์ซิตี้ในปัจจุบันนะสมัยก่อนเขาเรียกว่าเมืองไส้ง่อนซึ่งเป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใกล้เมืองหลวงก็เถอะ
อืม
แต่พื้นที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นป่ายางไม่ได้เป็นป่าทึบนะครับเป็นป่ายางเพราะมันเป็นพื้นที่เขตชุมชนเป็นป่ายางที่รกร้างเจ้าของต้องหนีนะครับเพราะว่ามันมีการรบฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเขามี2ส่วนส่วนแรกนี่ก็เป็นทหารหลัก เราเรียกว่าทหารกองทัพเวียดนามเหนือนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าพวกเวียดกงนะเวียดนามเหนือกับเวียดกงเนี่ยต่างกันก็คือเวียดกงเนี่ยเป็นเหมือนกองโจรครับ
อืม อืม
มีการจัดหน่วยมีการจัดกองร้อยเหมือนกันนะแต่ว่าไม่
ค่ะ
strict เหมือนกับเป็นหน่วยทหารกองร้อยกองพันอะไรเงี้ยแต่เวียดกงเนี่ยจะเป็นชาวบ้านกลางวันก็ไปเกี่ยวข้าวไปทำสวนทำไร่ทำนานะพอตกกลางคืนก็จับอาวุธปืนขึ้นมาต่อสู้กับรัฐบาลเวียดนามใต้นะครับ
อืม อืม
มันก็คล้ายๆกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในสมัยบ้านเราในสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยไปเที่ยวเขาค้อไปเที่ยวหินร่องกล้าน่านห้วยโกนอะไรต่างๆเนี่ยณยุคนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเขาเผ่าม้งนะครับซึ่งก็จับอาวุธขึ้นสู้ก็คล้ายๆกัน
อืม
นะครับแต่อันเนี้ยในเวียดนามใต้นี่เป็นชาวบ้านก็คือเป็นคนเวียดนามใต้เลยนะครับจับอาวุธขึ้นสู้นะครับเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์เราเรียกว่าเวียดกงเวียดกงเนี่ยจะแทรกซึมอยู่ในพื้นที่ต่างๆใกล้ๆกับฐานของทหารไทยนะทหารไทยก็จะอยู่ใกล้ๆกับฐานของออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะแถวๆลองทันนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ท่านก็ออกปฏิบัติการ ในช่วงแรกเนี่ยท่านออกไปปฏิบัติการกวาดล้างข้าศึกนะ25 พัก 5นะครับใน1เดือนเนี่ย
ค่ะ
ปกติวงรอบ1ปีนะครับท่านก็เล่าให้ฟังว่าปะทะตลอดนะครับท่านปะทะเป็น10ครั้งนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้เป็นอะไรนะครับสามารถสังหารข้าศึกได้เยอะมาก
อืม อืม
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านออกไปลาดตระเวน ในระหว่างที่ลาดตระเวนท่านบอกว่าท่านจะอยู่แนวหน้าตลอดนะครับเพราะว่าบุคลิกของความเป็นผู้นำเนี่ยเวลาถ้าเราเป็นผู้นำเขาเนี่ยผู้บังคับหมวดเนี่ยมันต้องอยู่หน้าไม่งั้นลูกน้องเนี่ยไม่กล้าใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ลูกน้องก็จะเดินเก้เก้กังๆนะถ้าเราบอกให้เขาบุกเข้าไปแต่ถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ยท่านบอกว่าเราเดินนำไปเลยน้องเราก็เดินนำท่านก็เล่าให้ฟังนะครับท่านก็นำไปปรากฏว่าถูกซุ่มนะครับถูกซุ่มโดยพวกเวียดกงหรือว่าฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ยิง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 ใส่ท่านท่านก็หลบนะครับหลบ
อืม ค่ะ อืม
คือฝ่ายเวียดกงเนี่ยเขาวิ่งเร็วมากนะครับเหมือนหนูนะครับวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บและถ้าใครเคยติดตามเรื่องข่าวในสงครามเวียดนามเนี่ย
อืม อืม
พวกเวียดกงเนี่ยเขาจะขุดอุโมงค์นะครับอุโมงค์เล็กๆนะครับซ่อนอยู่ตามป่าตามใต้ถุนบ้านอยู่ตามซอกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือวิ่งวิ่งไปแล้วก็มุดท่านบอกว่าท่านก็วิ่งตามนะครับแต่มันตามไม่ทันเพราะว่าติดอาวุธปืนท่านก็โยนปืน
อืม
M16 ของท่านเนี่ยให้ลูกน้องแล้วก็คว้าระเบิดมือนะครับประมาณ20ลูกมาถือแทนนะครับแล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็ใช้ระเบิดขว้างขว้างขว้างลูกน้องก็วิ่งตามกันใช่ไหมครับผู้บังคับหมวดนำเห็นความเป็นผู้นำของท่าน
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ก็วิ่งตามก็ปรากฏว่าก็ไปเห็นเวียดกงชุดหนึ่งเนี่ยมันกระโดดลงไปในหลุมแต่ท่านบอกว่าหลุมเนี่ยเล็กกว้างประมาณฟุตเดียวนะฮะ
อืม
เราเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะมุดลงไปมันมุดไม่ได้แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเวียดกงกลุ่มนั้นมันมุดเข้าไปได้ยังไงท่านบอกนะครับ
อืม โอ้โฮค่ะ
ก็เห็นมันมุดเข้าไปมุดเข้าไปเร็วมาก ท่านก็ตามไปถึงปากหลุมเลยนะครับ
อืม
มีแต่ระเบิดมือท่านก็หย่อนระเบิดมือท่านบอกว่าหย่อนไปประมาณ 3-4 ลูกนะครับมันก็ระเบิดระเบิดระเบิดอยู่ข้างในอุโมงค์นั่นนะ
อืม ค่ะ
ฝ่ายเวียดกงก็คงจะ ไม่รู้ทำไงนะครับก็ยิงสวนขึ้นมาแต่ไม่ได้ยิงด้วยปืนอากาศหรือปืนเล็ก
อืม
แต่ยิงด้วย RPG ขึ้นมาครับ
ค่ะ
จรวดนะครับยิงจรวดที่จรวดประทับบ่าขึ้นมามันก็พุ่งทะลุไอ้หลุมอุโมงค์เนี่ยพุ่งขึ้นมาพอพุ่งขึ้นมาปั๊บ มันหมดแรงมันก็ย้อยตกกลับมา
อืม
ในระหว่างมันตกกลับมามันก็ระเบิดนะครับ
อืม
หรือเวลาระเบิดท่านบอกว่าท่านเห็นแล้วล่ะตอนที่ ไอ้ลูก RPG มันทะลุสวน ขึ้นมานะครับ
อืม อืม
แล้วท่านก็มองขึ้นไปท่านก็เห็นมันพุ่งขึ้นมาเสร็จก็ย้อยกลับลงมา ท่านก็ตะโกนสั่งลูกน้องว่าเฮ้ยหลบหลบหลบ
อืม
แล้วท่านก็ กระโดดหลบแต่เนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นนะฮะอย่างที่เรียนให้ทราบเป็นพื้นที่เมืองพื้นที่ป่าโปร่งพื้นที่ชนบทท้องไร่ท้องนามันไม่มีต้นไม้อะไรเลยนะครับ แกก็ไม่รู้จะหลบไงก็กลิ้งไปนะครับ
อืม
เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเพราะมันระเบิดบนข้างบนอากาศครับมันไม่ได้ระเบิดตกลงมาระเบิดนะครับ
อืม
ท่านได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนสาดน้ำนะครับ สาดน้ำลงมาจากท้องฟ้าซึ่งจริงๆนั่นก็คือสะเก็ดระเบิดเล็กๆน้อยๆที่มันลงโปะปะโปะปะลงมา มันก็มีนัดหนึ่งเจาะเข้าไปข้างหลังแกนะครับ เจาะเข้าไปแล้วมันทะลุออกมาตรงหัวนมข้างหน้าครับ
โอ้
ทะลุออกมาปรากฏว่าพอมันทะลุออกมาแกก็เจ็บตอนนั้นชานะครับด้านขวานะฮะ แกก็ล้มลงพอล้มลงเนี่ยแกก็เอามือจับ
อืม
พอจับดูเนี่ยแกเห็นสะเก็ดระเบิดมันทิ่มทะลุมาจากด้านหลัง โอ้โหคราวนี้ แกบอกว่าหน้ามืดแบบรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันทะลุมาถึงขนาดนี้จากข้างหลังทะลุมาข้างหน้าเลยเหรอ
อืม
แกก็เลยวิ่งครับ วิ่งกลับไปหาเสนารักษ์นะครับแต่ตอนระหว่างที่วิ่งนี่ก็หันไปเห็นลูกน้องเนี่ย7 คน นะที่อยู่กับแค่ที่วิ่งตามกันมาเนี่ยก็ระเนระนาดหมดทั้ง7คนเลยนะครับได้รับบาดเจ็บทุกคน7คนมีแกนี่หนักที่สุดแกก็วิ่งนะครับวิ่งแล้วก็สั่งให้ทุกคนถอยถอยถอย แล้ววิ่งไปได้แกบอกว่าวิ่งไม่ถึง10 เมตรมั้งครับหน้ามันมืดฟ้ามันเหมือนกับมันเหลืองไปหมดนะครับแล้วแกก็ล้มลง
อืม
นะครับพอล้มลงลูกน้องที่ไม่ได้บาดเจ็บที่อยู่ด้านหลังก็กรูกันเข้ามาเราเรียกหมวดหมวดหมวดเป็นไงหมวดเป็นไงครับก็มากรูกันขึ้นมาก็แกก็บอกว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่รบในเวียดนามเนี่ย คือมันเป็นการรบแบบที่เรียกว่า
ค่ะ
พร้อมทุกอย่างนะอเมริกาเนี่ยนะครับมันรบแบบเศรษฐีแกเล่าให้ฟังนะครับ
อืม อืม
พอโดนยิงบาดเจ็บปั๊บยกหูวิทยุเนี่ยแป๊บเดียวคอปเตอร์มาเลยครับ
ค่ะ อืม
คอปเตอร์บินปับปับปับมันไม่ไปทางรถด้วยนะครับมันไม่เอารถไปขนอะไรมันเอาฮอมาเลย
ค่ะ อืม
นะครับมันก็บินมา พอบินมาถึงปั๊บเขาก็ลำเลียงแกขึ้นไป
อืม
นะครับลำเลียงแกขึ้นไปก็ขึ้นไป ส่งขึ้นไปบนฮอลูกน้องแกคนหนึ่งนะครับ1 ใน 7คนที่รับบาดเจ็บเนี่ยเขาก็บอกว่าแกก็เหมือนกับเห็นแกหน้าซีดหน้าเซียวนะฮะไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
ก็คล้ายๆกับพยายามจะปลอบขวัญแกนะครับว่า
ค่ะ อืม
หมวดไม่เป็นไรหรอกหมวดไม่เป็นไรหรอก
อืม
เพราะว่าผมเนี่ยยังหนักกว่าหมวดเลยเขาว่างั้นนะฮะ
อืม
เขาก็เอามือเนี่ย มือของพันเอกชุบเนี่ยนะจ่าสิบเอกชุบในสมัยนั้นน่ะ ก็เอาไปจับที่สีข้างแกก็เป็นรูเลยนะฮะ
อืม
เป็นรูแบบลูกระเบิดมันเจาะเข้าไปนะครับ
อืม
แต่ก็บอกไม่เป็นไรคอปเตอร์ก็บินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอบินไปเรื่อยๆ แต่ก็คุยกับไอ้น้องลูกน้องคนที่ท้องเป็นรูเนี่ยนะฮะคุยไปมาหันไปอีกทีนึงอ้าวเงียบไปละตายไปแล้วครับ
โอ
แก้บอกโอ้มันคือ
โอ้โฮ
ตายเพราะความสะเพร่าแกเล่าให้ผมฟังนะครับ
ค่ะอืม
คือในสนามรบเนี่ยเมื่อเวลาเสนารักษ์มาถึงปั๊บใครที่โดนเนี่ยเขาจะฉีดมอร์ฟีนนะครับ
ค่ะ
มอร์ฟีนจะเป็นเข็มๆนะฮะเข็มแบบเข็มสำเร็จรูปอะฮะคือหักปุ๊บก็ฉีดปักแล้วก็ปล่อยเลยนะไม่ต้องมีสลิงอะไรทั้งสิ้นนะครับมันเป็นหลอดนะเหมือนหลอดกาวตาช้างนะฮะ ก็คือปักปุ๊บก็บีบปุ๊บนะ เวลาฉีดมอร์ฟีนแล้วเนี่ย เสนารักษ์เนี่ยนายทหารพยาบาลนายสิบพยาบาลเนี่ยนะครับ
อืม
จะต้องปักมอร์ฟีนไว้ที่จุดที่ฉีด
ค่ะ
เพื่อให้คนเนี่ยรู้ว่า คนนี้ฉีดมอร์ฟีนแล้วนะ
อ๋อ
ของพันเอกชุบเนี่ยจ่าสิบเอกชุบเนี่ยพอเสนารักษ์ฉีดปั๊บเขาก็ปักมอร์ฟีนไว้
อืม
แต่ไอ้เจ้าน้องคนนั้นน่ะที่ท้องเป็นรูเนี่ย
ค่ะ เออ
ฉีดมอร์ฟีนเหมือนกันแต่ไม่ได้ปักหมอก็คือฉีดเสร็จแล้วก็ดึงเข็มมอร์ฟีนออกครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
มอร์ฟีนเนี่ยพอฉีด2เข็มเนี่ยก็ไปเลยครับพอขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ไอ้นายสิบพยาบาลของสหรัฐเนี่ยที่มันอยู่บนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันก็เช็คดูสิครับ
อืม อืม อืม
พันเอกชุบมีเข็มก็ไม่ฉีดคนนี้มีเข็มคนนี้มีเข็ม
อื
ก็ไอ้น้องคนที่ท้องไปดูนั้นไม่มีเข็มครับทั้งที่ฉีดมาแล้วมันก็ปักมอร์ฟีนเข็มที่2เลยนะครับก็เสียชีวิตแต่ก็บอกแม้มันเป็นความสะเพร่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ม อืม อ๋อ ค่ะ
เป็นลูกน้องที่แกรักมากนะครับเพราะว่าวิ่งตามแกตลอดนะครับรบกันมา1
อืม
ปีในเวียดนามเนี่ยอยู่เคียงข้างแกมาตลอดแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและก็ความสนิทสนมกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพันเอกชุบก็ไปลงที่ โรงพยาบาลสนามในเวียดนามใต้ก็รักษาพยาบาลอยู่ได้วันหนึ่งมั้งครับเขาจะส่งแกกลับโรงพยาบาลพระมงกุฎกลับเมืองไทย แกบอกว่า ผมมารู้เลยถ้ากลับโรงพยาบาลมาฝั่งไทยเมื่อไหร่นะคือตัดแขนเพราะว่าจรวดไอ้สะเก็ดระเบิดเนี่ยมันเจาะจากสะบักหลังนะฮะ
อืม อืม
ทะลุมาตรงราวนมข้างหน้าเนี่ยแขนเนี่ยแกบอกว่าแขนของแกเนี่ยกระดูกเนี่ยมันแตกหมดเลยนะครับ
อืม
แต่มันยังอยู่ตรงเนื้อกับหนังมันห้อยแขนเนี่ยมันยังห้อยอยู่
ค่ะ
แต่ว่ากระดูกมันแตกหมดแล้ว
อืม
แกต้องเอามือจับแขนขวาแกไว้นะฮะ คราวนี้ หมอของอเมริกันก็บอกว่าเตรียมส่งกลับ แกก็ขอหมออเมริกันนะแกบอกว่าแกก็ยกมือไหว้ยกมือไหว้ฝรั่งก็งงนะฮะไอ้ก็ยกมือไหว้แกก็ไม่รู้นะครับว่าฝรั่งมันก็ไม่รู้อะนะยกมือไหว้มันเห็นวิธีการไหว้แบบคนไทยมันก็ไหว้ตอบอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็บอกว่าอย่าส่งแกกลับเมืองไทยเลย
อืม อืม
เพราะว่าอาการแบบเนี้ยนะถ้าส่งกลับมาเมืองไทยคือตัดแขนอย่างเดียวนะครับกระดูกมันไม่มีทางหรอกเพราะกระดูกมันแตกหมดแล้ว
ค่ะ อืม
มันอยู่ได้ด้วยเนื้อกับหนังที่แขนเท่านั้นนะฮะต้นแขนแกมันไปหมดแล้ว หมอเขาก็พิจารณากันแกก็ขออยู่นั่นนะครับ
อืม
ร้องขอก็ยกมือไหว้เขายกมือไหว้ยกมือไหว้
อืม
จนกระทั่งอเมริกันมันก็บอกว่าอ่ะโอเค งั้นก็อยู่ต่อกันไม่ต้องส่งกลับ เขาก็เอาแกเข้าห้องผ่าตัดนะครับแกบอกว่าหมออเมริกันนี่มันเก่งมากนะครับมันทำอะไรยังไงไม่รู้แหละมันฉีดยาชาไม่วางยาสลบด้วยมันก็คว้านแขนแก
อืม
ต่อกระดูกนะครับผมก็ไม่รู้มันต่อยังไงนะฮะเพราะเละหมดแล้วนะครับแขนแต่
ค่ะ
วันที่ผมไปเจอแกเนี่ย กระดูกแขนแกปกติทุกอย่างครับคุณปิริยาแกนั่งคุยกับผมเนี่ยแขนเป็นปกติเลยนะครับหลังจากที่หมอทำการ
อ๋อ ค่ะ
ผ่าคว้านแขนแล้วเอาแขนแกมาติดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
3 วันหรือ4 วันเนี่ยเขาก็ส่งแกกลับเมืองไทยแกบอกเขาบอกว่าอ้าวตอนนี้มันเรียบร้อยแล้วกลับไปเขาไม่ตัดแขนแล้วเพราะว่ายังไงก็ปกติแล้วเขาเพียงแต่ต้องกลับไปรักษาตัวที่เมืองไทยนะครับ
อืม ค่ะ
แกก็กลับมาเมืองไทยทางเมืองไทยก็ส่งเข้าไปพักฟื้นธรรมดานะครับรักษาอาการตามปกติไม่มีการตัดแขนแกและความกล้าหาญที่แกทำนะฮะนี่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับแกทำมาใน1
ค่ะ
ปีเนี่ยแกปะทะไม่รู้กี่ครั้ง
โอ้โฮ
ก็เลยทำให้แกเนี่ยได้รับ เหรียญกล้าหาญ
อืม
Bronze Star with V นะครับ with WITH นะฮะ with V Bronze Star พร้อมกับตัวอักษร
อืม
V ซึ่ง
อืมอืม
ถือว่าเป็นเหรียญกล้าหาญสูงสุดอันดับ 4 ของกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็จะไม่มอบให้ใครง่ายๆนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยอเมริกาจะแทบจะเรียกว่าน้อยมากเลยนะครับ คนสำคัญสำคัญของเราก็อย่างเช่น ท่านพลเอกสุนทรคงสมพงษ์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ในยุคนั้นยังเป็นพันโทก็ได้ร่วมรบนะครับกับท่านพันเอกชุบเนี่ยตอนนั้นจ่าสิบเอกชุบเนี่ยก็เป็นคนพาท่านพันโทสุนทรคงสมพงษ์สท3นะครับฝ่ายยุทธการเนาะนายทหารฝ่ายยุทธการของกองพลเนี่ยของกรมเนี่ยนะครับก็ออกไปปฏิบัติการ
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถสังหารฝ่ายข้าศึกได้
อืม
นะท่านพลเอกสุนทรณเวลานั้นนะพันโทสุนทรคงสมพงษ์ก็ได้รับเหรียญกล้าหาญ Bronze Star with V นี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็รวมทั้งจ่าสิบเอกชุบผลประเสริฐหรือว่าพันเอกชุบผลประเสริฐนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญแล้วก็เป็นวีรกรรม
อืม ค่ะ
ซึ่งก่อนที่ผมจะเดินทางไปพบแกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยเขาก็เดินทางไปพบ แล้วก็ทางมณฑลทหารบกในพื้นที่นะครับเขาก็ไปพบแกแล้วก็
อืม
เมื่อได้มีการมอบ เกียรติบัตรทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนี่เขาก็มีการทำห้องห้องหนึ่งเลยนะครับ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลพระมงกุฎในกรุงเทพเนี่ยเขาทำห้องเขาเอาหนังสือของแกไปเพราะถือว่าแกเป็นเพียงไม่กี่คนนะในประเทศไทย
อืม ค่ะ อืม
ที่ได้รับเหรียญ Bronze Star with V นะครับจากกองทัพสหรัฐอเมริกา
อืม
จากการปฏิบัติภารกิจนะครับ ก็ถือว่าท่านเป็นวีรบุรุษผู้กล้าหาญท่านหนึ่งเลยนะครับ ท่านอายุ 89 แล้วครับ ก็ถือว่าสูงอายุพอสมควร
อืม
เราก็จะต้องรีบบันทึกเรื่องราวของท่านเอาไว้ ตอนนี้บทสัมภาษณ์ก็กำลังตัดต่ออยู่นะครับ เพื่อที่จะนำเผยแพร่ทาง YouTube แล้วก็ทางช่องเพจต่างๆ แล้วก็จะเก็บเอาไว้ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ เพื่อเป็นอนุสรณ์ของประเทศชาติต่อไปครับผมครับ คุณพิริยาครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นการสร้างความภาคภูมิใจนะคะให้กับคนไทยแล้วก็ประเทศไทยในการที่ท่านเนี่ยได้เหรียญ Bronze Star with V อันนี้มานะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าใครติดตามสงครามในอิรักในอัฟกานิสถานนะครับ
อืม
ก็จะเห็นว่าณเวลานี้เนี่ยทหารที่ไปรบในอิรักในอัฟกานิสถานของสหรัฐเนี่ย
อืมค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ได้รับ Bronze Star with V ซึ่งส่วนมากก็จะปฏิบัติการรบอย่างห้าวหาญ
อืม
ไม่ต่างจากท่านพลเอกชุบผลประเสริฐเนี่ยแหละครับผมครับ
อืมค่ะแหมก็อาจารย์ก็ได้นำติดตามนะคะเอาเรื่องราวของวีรบุรุษผู้กล้าต่างๆเนี่ยมาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันทำให้เราได้ทราบนะคะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยมีวีรบุรุษผู้กล้าเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ทางทีมงานของผมเนี่ย
ค่ะ
ก็จะพยายามนะครับไปค้นหาวีรบุรุษเหล่านี้เพื่อนำมาบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศต่อไปครับผม
อืม อืมค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพลตรีสนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะที่ได้กรุณามาบอกเล่าเรื่องราววีรบุรุษผู้กล้านะคะให้พวกเราได้รับฟังกันในวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช 2566 หรือชายไทยผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2546 ถึง 2548 และเป็นผู้ที่ยังไม่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการเพื่อบรรจุในกองพันระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยและกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 มกราคม 2566 สำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยโดยไม่ใช้คุณวุฒิพิเศษเพื่อลดวันรับราชการทหารกองประจำการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ rcm66.rta.mi.th หรือสมัครด้วยตนเองณหน่วยทหารหรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานครหรือสำนักงานสัสดีจังหวัดหรือหน่วยสัสดีเขตหน่วยสัสดีอำเภอที่อยู่ใกล้และสะดวกได้ทั่วประเทศโดยไม่จำกัดภูมิลำเนา
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย